ตอนนี้เข้าซอยมาระยะทางเข้าไปก็ประมาณ1กิโล400 เมตร เดี๋ยวไปดูกันว่าหาดจะเป็นยังไง โอ้โห หลุม ไอ้หลังเต่าเยอะฮะหลังเต่าเยอะ โดดบ่อย
สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี เดินทางกันต่อไปยังหาดบ่อใหญ่ โดยชายหาดแห่งนี้ก็อยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ขับรถก็เป็นหาดอีกหาดหนึ่งที่ใกล้กรุงเทพแล้วก็เงียบสงบ
ว้า ไอ้หนุ่ม เอ็งคิดได้ยังไงวะไอ้หัวเนี่ย ถ้างั้นจัดมาอีกดอก
คือเป็นหาดส่วนตัวเลยแหละครับ ไม่มีผู้คนพลุกพล่าน คือจะมาที่นี่แบบสงบก็คือต้องมาเช่าห้องพูลวิลล่าหรือว่าบ้านเช่าใกล้ๆแล้วก็เดินลงหาดครับ
เห็นทะเลละเห็นทะเลละ
หาดบ่อใหญ่เป็นหาดเล็กๆที่เงียบสงบส่วนตัว มีความสำคัญด้านประวัติศาสตร์เกี่ยวกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งเคยได้ยกทัพมาบริเวณนี้หลังจากชนะศึกเมืองทวายและตะนาวศรี แล้วก็ได้ใช้น้ำบ่อขนาดใหญ่ในพื้นที่ในการชะล้างอานม้าแล้วก็ดาบก็เลยตั้งชื่อหาดว่าเป็นหาดบ่อใหญ่ครับ
อ๋อนี่เขียนเป็นหาดบ่อใหญ่ หาดเกตจะอยู่ทางขวาครับ เดี๋ยวแวะก่อนก็ได้ หาดเกตจะอยู่ทางขวาไป 450 เมตร หาดองค์ นเรศวร หาดบ่อใหญ่ เป็นหาดเล็กๆครับ ยาวประมาณ 500 เมตร 400 เมตร 500 เมตร ที่นี่ไม่ได้มีสิ่งอำนวยความสะดวกใดครับ ถ้าจะมาเที่ยวก็ต้องแบบ เช่าบ้านใกล้ๆ หรือว่าเช่ารีสอร์ทใกล้ๆ โรงแรมใกล้ๆ นะฮะ ตอนนี้ เป็นหาดส่วนตัวเลยก็ว่าได้ครับ ไม่มีนักท่องเที่ยวครับตอนนี้ ถ้าจะมีคนลงมาเล่นน้ำก็ต้องแบบมาพักบ้านแถวๆนี้ฮะ ไปครับไปลุยกันต่อครับ